กราบสวัสดีทุกคนนะคะทุกคนจ๋าวันนี้นะคะเรามาพบกันกับช่องเย็บแน่ Official อีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้เรามา จัดงบกันที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะทุกคนพบกับเจ้าไก่แจ้นะจ๊ะวันนี้เจ้าไก่แจ้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปรับ bet สักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอ้โห อนุญาตปรับ bet ที่ bet ยี่สิบนะคะทุกคนครับโอเคเราไม่ผู้ชายเรียนรอเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนครับ เริ่มเลยอ่ะเริ่มเลยจ้า เออใครที่ผ่านมาแล้วนะคะทุกคนก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับช่องเราด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะคะทุกคนครับส่วน คำเตือนคลิปนี้เราสร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับน้องๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่แนะนำให้ทำตามอย่างแน่นอนนะคะทุกคนจ๋า อ่า อย่าลืมนะคะช่องยอบแน่มีช่องทางเพจ Facebook กันแล้วนะครับอย่าลืมไป กดติดตามกันเด้อเพื่อแลกเครดิตฟรีกันได้นะคะทุกคนจ๋าเพื่อแลกเครดิตฟรีกันได้นะจ๊ะทุกคนจ๋า เอา free game free game free game ไม่เข้าเลยจ้า สวยค่ะทุกคน มาโอ้โหไหลฉับเลยทุกคนคุณซีจัดมาแล้ว มาดูเงินรางวัลก้อนโตเรากันเลยนะคะทุกคนจ๋าเรามาดูเงินรางวัลก้อนโตเรากันก่อนนะคะทุกคนต่อมาที่เงินรางวัล ก้อนโตนะคะเป็นห้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะคะทุกคนจ๋าโอเค เกม ทุกคนเมื่อวานเราจัดสาวถ้ำสมิงแล้วเมื่อวานสาวถ้ำก็โอเคอยู่นะปังมากกว่านะทุกคนลองเข้าไปเล่นกันได้นะครับใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะคะหรือว่า เอ่อ ช่องทางเพจ Facebook ก็มีนะครับเดี๋ยวลิงก์อ่ะทุกคนครับคือช่องเราจะมีทั้งลิงก์ Facebook ทั้งลิงก์กิจกรรมรับ ทุนฟรีเกมนะครับแล้วก็จะเป็น ลิงก์เข้าไปสมัครกันได้นะคะทุกคนเพื่อเข้าไปดูกันได้เลยนะคะทุกคนจ๋า เข้าไปกันดูกันได้เลยนะคะทุกคนจ๋า โอเค ยังไม่เข้านะคะทุกคน วันนี้ก็มาช่วงแบบ เร็วหน่อยนะคะช่วงแบบพวกบ่ายโมงสี่โมงบ่ายสองบ่าย บ่ายสามสี่โมงประมาณนี้นะคะทุกคนจ๋า ในกันในวันนี้เกิดเจ้เขาจะจิกเจอ อะไรครับปะ ไปกันเรื่อยๆกันก่อนนะคะทุกคนจ๋าไปกันเรื่อยๆกันก่อนนะครับโอ้โห ยังไม่เข้ามานะคะทุกคน ยังไม่เข้ามานะจ๊ะอันนี้ก็ไปกันยาวๆก่อนชิวๆคีเข้ามาแล้วครับทุกคน คุณสองยังไม่จัดเข้ามานะครับ คุณสองยังไม่จัดเข้ามา คือเกมเข้ามาไหม ยังไม่เข้ามาครับโอ้โหไก่ขาวมาสวยจัดมาที่คุณสอง คุณสองฟรีเกมลุ้นกันเข้าไหมเอ่ย โฮโฮโฮโอ้โหยังไม่เข้านะครับหกสิบเงินรางวัลเข้ามาอยู่ ยาวๆกันก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋า อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ คุณซอสจัดมาแล้วที่หกสิบหกโอ้โหไหลมาที่ ไก่ ไก่ขาวมา โอ้โหเงินรางวัลก็โตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยที่สี่ร้อยแปดบาท โอเคอยู่ค่ะทุกคนครับโอเคอยู่มา เรามาลุยกันต่ออีกรอบเลยนะคะทุกคนครับ เรามาลุยกันอีกรอบเลย ยังไม่เข้ามานะคะทุกคน ยังไม่เข้า เจ เอ ตัวไอเคเข้ามาอีกรอบ โอ้โห สามสิบเจ็ดบาทที่คูณสามนะคะทุกคน อืม เก้า ไหลจัดมาโอ้โหสวยเลยครับทุกคน สวยเลยครับทุกคน สวยเลยครับทุกคนเคน้องเคไก่ขาวโอ้โห ไก่ขาวจัดมาที่หกร้อยแล้วไก่ขาวจัดมาที่หกร้อยทุกคนเข้าไหมพันแตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนยอดพันแตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจ๋ายอดพันแตกไปที่เรียบร้อยโอเค โอเค โอเคสุดๆโอเคสุดๆเลยเป็นจ้ะพี่จ๋า โอเคสุดๆไปเลยจ้ะพี่จ๋า จะไปที่งานรางวัล super mega ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะคะทุกคนครับ ไป สิ ยังไม่ไหลนะคะทุกคน ยังไม่ไหลนะครับ งานยาวๆกันก่อนนะคะทุกคน เข้ามาสักทีเหอะ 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 อืมใจร้อน เกมเกมมันไม่เข้าหรือว่าเราใจร้อนกันเนี่ยทุกคน โอเคเข้ามาแล้วนะจ๊ะ โอ้โห สวย คุณสองจัดมาเค เอาเข้ามาอีกเอายังไม่เข้ามาอีกนะครับคน มาแล้วไหลมาอีก จัดมาเลยจ้ะพี่จ๋า ถุงเท้าสิบ ยังไม่ไหลเข้ามานะครับ ฟรีเกมฟรีเกมจัดมาครับทุกคนจ๋า ฟรีเกมจัดมาจ้าแม่จ๋าฟรีเกมจัดมาจ้าแม่จ๋า โอ้โหเสียดายสุดแก เสียดายสุดแก ยังไม่เข้ามาเลยแก โห เร่งก่อนนะคะทุกคนจ๋ารู้เรื่องกันไปก่อนนะครับโอ้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเข้ามาเลยจัดมันโอ้โหเจ็ดร้อยแตกแล้วจ้า เจ็ดร้อยแตกแล้วจ้าสวยเลยจ้าแม่ สวยเลยจ้าแปดร้อยห้าสิบหกบาทเป็นเงินรางวัล เมกานะครับจะไปเงินรางวัลเมกาโอเคสวยๆ วันนี้ไก่ก็ไม่ค่อยเข้านะทุกคน ไก่เจ๊ก็ไม่ค่อยเข้านะแต่ว่ามันก็เออมันก็มาแหละแต่มันก็ไม่เข้าเข้าแบบเข้าทีนี้ไม่ค่อยจุกเหมือนสาวถ้ำอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็อยากเล่นให้ทุกคนดูแบบ อ่านี่ลุงพูดมาหมัดหมาด ลุงพูดมาหมัดหมาดพี่ไก่เข้าวีนเหรอ ไก่เจ๊เข้าวีนเหรอจัดมาเลยจัดมาเลยครับทุกคนจ๋าโอ้โห รางวัลเข้ามาเป็นรางวัลก้อนโตสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะทุกคน เป็นรางวัลก้อนโตสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะทุกคนจ๋า สวย จัดมาที โอเคสวยเลยครับ โอ้โหเอมาหน้าเอแตกเต็มหน้าเลย ไก่ขาวมาไหลช่ำจัดไปที่คุณจัดค่ะทุกคนคุณจัดจัดไปที่เท่าไหร่เงินรางวัลเราเข้ามาที่เท่าไหร่ เงินรางวัลเราเข้ามาที่เท่าไหร่จ้าพี่จ๋า คุ้มสุดไรสุด คุ้มสุดไรสุดนะแก แต่เป็นเงินร้อย super mega หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะคะทุกคนค่ะขออนุญาตปรับ bet เป็นที่ bet ห้าสิบนะแก อ้าวทำไมไม่มีอ่ะ ไม่มีขออนุญาตเป็นปรับเป็นสี่สิบพอแก โอเคครับไป สวยครับไหลมาช่ำแล้ว ไหลมาช่ำแล้วครับทุกคนจ๋า เงินรางวัลเราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยอีกเช่นเคยครับ เก้าร้อยรางวัลก้อนโตสวยเลย โห สวยเลย ฉ่ำมากคนห้าจัดมา สวย โอ้โหท่านผู้ชมรางวัลถ้ามันจะเข้าโหดขนาดนี้นะพี่เกดเขาแจกฟรีแจกโหดเกินแจกโหดเกินแก แกไม่ได้ต้องท่านผู้ชมเหรอขอโทษวันนี้ถ้าทุกคนคะถ้าวันนี้ ภาคผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะคะทุกคนจ๋าโอ้โห โอ้โหแตกเต็มหน้าเลยเมื่อกี้แตกเต็มหน้าเลยจ้าทุกคน แตกเต็มหน้าเลยครับทุกคนครับแตกเต็มหน้าเลยงานจะไปวันตัวที่ หนึ่งพันสิบบาทนะคะทุกคน สวย สวยเอามาอีกเอามาอีกครับ เอาจัดมาเลยครับทุกคน ไก่ขาวไก่ขาวสามพันสองแตกอ่ะไก่ขาวสามพันสองแตกแล้วอ่ะทุกคน ไก่ขาวสามพันสองแตกมาแล้วอ่ะทุกคนจ๋า ไก่ขาวสามพันสองแตกมาแล้วอ่ะปังมาก ปังมากทุกคน โห โห แรงเลยอ่ะทุกคนไม่เล่นไม่ตาม นึกว่าแบบมันจะไม่เข้าอ่ะ พอแล้วที่หลังดังกว่าเลยอ่ะแก เพิ่งพูดไปสาวทำมันมันว่าสาวทำเข้าดีโอ้โหอันนี้เข้าทีหลังแบบ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะอ่ะ สวย โอเคสองร้อยบาท พี่เกม โอ้ยไม่เข้าอ่าทุกคนค่ะก็วันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เราจัดมาที่ไก่แจ้ทุนหนึ่งพันแตกหนึ่งหมื่นเลยโอเคถือว่าคุ้มมากๆวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย